ไว้เพิ่นก่อน
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้เดินทางมาหาเซียนดินพี่น้อง มื้อนี้มาบ้านเพิ่นนะครับ เพราะว่า เพิ่นไปขายไก่กลับมาแล้ว <laughs> ลงบ่หลายสั่นนะครับผม พาย เอฟ ซี มารับชมนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดที่ผ่านมา ห้าเก้า ให้บนมาล่าง งวดก่อนให้ สามเจ็ด ให้บนมาล่าง นะครับตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้อง นะครับ เอ่อวงให้พร้อมตัวเน้น <laughs> เอานะครับ มาแล้วนะครับ มารับชมนำกัน
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
<chuckles>
<laughs> เอา
โอ้ยเป็นหยังคือตรวจลงตารางเนาะ
เออ กล่องเบ้าเทาคือเป็นมืดๆ
ให้บนออกล่างเนาะค่ะ
เออ
เออ
เน้นถือกอยู่เนาะแต่
ค่ะ
เออ
ว่ามันตรวจลงรางเลยบ่ได้
อืม
จ้ะเอา
เอาแม่หมูมาทั้งพี่เออ
เสียดายเสียดาย
เออ เอาใส่ละ
เอฟ ซี ถือก เอฟ ซีนี่ถือกบ่เนาะ
อันนี้
คุณอะเส้นดินมันก็เอาน้ำไม่กินน้ำขอบคุณครับผม
มี
ขอบคุณ
เออ
มีผู้ถือ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวน้ำขยับ
กบ่เนาะ ก็ซื้อรางไว้นำแม่นล่ะครับมันนั่นบ่แน่นอนเนาะ
<laughs> เอานี่ครับ
ค่ะ
แนวบ่รู้จักคือกันว่ามันสิตรวจลงรางคันรู้จักก็สินำอยู่นั่นล่ะ
เส้นดิน เออเส้นดินเอาขึ้นทั้งทางนะครับผมนี่ครับห้าเก้า นะครับ ห้าเก้า ตรงตรงๆวงกลมให้พร้อม <laughs> สองงวดแล้วเนาะ
สองวันแล้วตรวจลงรางครับ
งวด งวดนั้นในกะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับ
กะวงให้
ครับวงให้ตรวจลงรางคือเก่า
เออ นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่
มื้อนี้คือสิบ่ตรวจดอกมัน
ให้บนออกล่าง <chuckles>
ให้บนบอกล่าง
สองงวดแล้วเนาะ
วิ่งบน
ครับสองงวดแล้วงวดสาม
ค่ะ
หาเก่าพี่น้อง
เจ็ด
นะครับผม
เสียดายอยู่เนาะ
เสียดายเนาะ
หาผู้ก็ซื้อเป็นก็เจ้าก็สิลงรางอยู่แล้วเนาะ
เนาะ
จ้ะ
ครับผู้ใดเอาตัวเน้นอันนี้โค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ มหาเซียนดินโค้งสุดท้ายเมื่อนั้นก็มหาเซียนดินอยู่บ้านนี่แหละครับผมเพิ่นก็ตัดให้ชุดบนเหลือ
ครับ
จะเหลือห้าคู่
ครับ
ล่างห้าคู่ แต่ว่าตองวดนี่เพิ่นก็จะให้เต็มชุด
ครับ
อ่าให้เต็มชุดพี่น้อง อ่าเต็มชุดบนชุดล่าง แต่ว่าในเต็มชุดเนี่ยเพิ่นก็มีตัวเน้นให้คือเก่า หาคู่เท่านั้นมาเซียนดิน
ครับ มื้อสุดท้ายก็ เน้นให้สองคู่ครับ
อ่า
บนสองล่างสองด้วยกันนี่แหละครับ
อ่า เอาได้เลยมาครับผม
ครับงวดนี้ล่ะว่าเมื่อวานคือบ่เข้ามาเมื่อวานนี่เนาะซั่นเด้อว่า
อ่า <laughs> ว่านไปอยู่เด้
วันนี้ทั้ง เที่ย
ผ่านล้านอยู่
ถึงมันนั่นเขียวๆจะ ว่าโอ้ยที่แรกว่าสิบ่ขายเด้
อ่า ว่านบ่
บัดนี้อั่น เพราะมันมีครูอยู่บ้านนั่นบ้านกุจิกันเพิ่นเลยสั่งไก่เพิ่นเลยว่าออกมาขายหน่อยเด้อครับเมื่อวานเพิ่นก็มาสั่งห้าตัวมื้อนี้เพิ่นก็เลยมาสั่งอีกเอ้าสิผมสิไปย่างให้แต่เช้าฟ้าวไป ผมก็มีธุระเที่ยงนำสิได้ไป
เออ เออ
พาลูกไปร้องเพลงซอย
ค่ะ
เออ
น้ำท่วมก็เลยว่า
เออ
แล้วเอามามื้อนี้ก็
เอา
มาตัวสั่น วันนี้ครับ
งวดนี้ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
อืม นี่ครับตัวน้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ตัวน้อย จังให้บ่าวเฒ่าเขียนให้ไหมนะครับ
เดี๋ยวจังจะเขียนให้
ครับ
ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวคุณตาคุณยายเห็นเลย
<laughs> เออ
วันนี้สิบหกตุลาเนาะครับหกเจ็ด
อันนี้ชุดเต็ม
ครับชุดเต็มครับ
อ่าชุดเต็มไม่ตัวไหนนะครับเซียนดิน
ชุดเต็มนี่มีบนนี้วิ่งวิ่งแปดกับสี่ครับ
เอาสลับกันตัวเอาแปกเอาแปกกับซีขึ้นบนมงวดเนี่ย
ครับมันสลับกันครับ
ครับ
โอ้โหจักมันได้มากสิ เอาตามสูตรมันครับ
ครับ
บัดนี้กะจับคู่บนกับที่มีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดแปดแปด
ครับ
สี่วิ่งสี่นี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สี่เจ็ดสี่แปดครับ
ครับ
บัดนี้วิ่งล่าง หากับเก้าครับ
ครับ
ชุดชุดนี้ก็จะถือใจบ่าวเฒ่าอยู่ วันนี้วงขึ้นมาถือแล้วตัวเนียนพอครับ
ค่ะ
มาแท้เด้เซียนดิน
ครับ แมน
ครับ
หามีหาศูนย์ หาหนึ่งหาสามหาสี่หาเจ็ดแล้วก็หาแปด วิ่งเก้าก็ที่มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าสี่เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดครับ
อ่านี่
ค่ะ
มันชุดเต็มครับ
ชุดเต็มนะครับเนาะ ชุดเต็มวิ่งบนแปดกับสี่นะครับนี่ครับ อ่าเพิ่งจะจับคู่ให้ นะครับหลักแปดหลักสี่ได้พี่น้องเด้อ แล้วก็ ชุดล่าง ห้ากับเก้าหลักหาหลักเก้าอันนี้เป็นชุดที่ตัดเป็นบ่
ห้ากับเก้า ครับชุดที่ตัด
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมาสรุปให้โค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่ง
อย่างละสิบ ชุดสุดท้ายจะมาโค้งครับตอนนี้คะแนนเท่ากัน
อ่า ครับ
อืมห้า
โอ้ชุดล่างนี่หาศูนย์ก็ยังอยู่ตัวนี้
ห้าคู่ นะคะ
ยังครับเป็นตัวเน้นซ้ำเลย
อืม อ่า
อืม
อืมเป็นตัวเน้นพร้อมวะ
ครับเป็นตัวเน้น
มาแท้ละงวดนี้
ผมก็วางเสร็จแล้ว
<laughs> หาเก้ามาดิพี่น้องซื้อ
หาเก้ามาแล้วเด้อเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่หมดปี
แมน
นะครับผม
บอบอ
บัตรบัตรงวดออกเพิ่นว่าเอาหาเก้าเอาแต่เก้าหา
ผมก็ว่าอยู่ผมคือเน้นมันเน้นอยู่มันเน้นที่หา
อ่า
เน้นหา
ของเซียนดินนี่เพิ่นก็เน้นคักเลยครับชุดบน
ว่าเถามันมาเก้าหาเนาะ
ผันฝืนดิ
ว่าอยู่โอ้
ผันฝืนกับของซื้อดิท่านผู้ชม
ผมจะว่าอยู่บ่เถาคือบ่
เอาหาเก้าเด้
อย่างอย่างละเครื่องแน่ลอตเตอรี่
เออ
ขึ้นเลยเบิ่งแน่นี่คือ
ธรรมดาเก่าติดไว้ที่เสียดินธรรมดานี่ผมเก่าติดไว้ตลอด
เนาะ แม่นอยู่เนาะ
สูงวดเอาไว้สูงวดหาเก้าเก้าหา
ตะเก้าตะ ตะศูนย์หากันยังเอาสลับกันเนาะ
แมนศูนย์หา
ยังเอาอย่างละเครื่อง
อืม
แต่ว่างวดนี้เอ้าพอเถาเบิ่งในอันลงคลิปคือมีแต่เก้าหาเบิดมันไปทางใดเบิ
เออ
ดึงตั้งแต่เก้าห้า
ดหาเก้า
<chuckles>
เอาเมื่อไรก็ดึงตะเก้าหาครับผม
โอ้ย โอ้ยผมเลยว่าโอ้ย
เจลอตเตอรี่แล้วก็ว่าอยู่เอา หาหาเก้าหาใบหนึ่งเจ้าคือบ่เอาท่านเพิ่นก็ว่าพันแปลตัวอื่นบาทเนี่ย
งาน
เออ
ครับเอาวันนี้
ตัวเน้น
ต่อครับเอ้า
ตัวที่คัดเน้นหลักแปดมีตัวใด
คัดเน้นมีแปดนี่มี แปดหนึ่ง แปดเจ็ด
ครับ
สามก็จะมีสามสี่เอ่อสี่สามสี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดครับ
ครับ
วันนี้ตัวล่างนี่มี ตัวที่คัดออกมาหาคู่ล่างก็มีหาศูนย์ ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสามแล้วก็เก้าแปดครับ
อืมอันนี้ที่ชุดคัดเน้น
คัดแล้วครับ
ชุดคือลักแปดนะครับลักแปดเพิ่งเขียนไว้อยู่นี่แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ตอนนี้นี่บริบมีแปดสี่
มีอยู่ครับมีไหนไปที่
แปดสี่อ๋อเพิ่นก็มีนี่ครับ สี่สามสี่เจ็ดสี่แปด
แต่ ครับ
สี่สามนี่ก็มายากดิสี่สี่แปดนี่ก็ออกยากดิเส้นดิ
แม่นแต่ว่าตัวเน้นมันเด้ ตัวเด่นเด่นมัน
แล้วก็ ชุดล่างนะครับลักหากับหาศูนย์หาแปด นะครับลักเก้าเก้าศูนย์เก้าสามเก้าแปด อืม สูตรดับเฮ็ดไว้ดับอยู่บ่บ่ได้ลงให้
อยู่
เอฟ ซี ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเซียนดินเพิ่นว่า
อยู่ครับงวดนี้ก็อยู่ งวดนี้ก็อยู่
อืม
ค่ะ
บ่มาจักตัวเลย
<laughs>
งวดก่อนกับบ่งวดก่อนกับบ่มาคือกัน
เออ อ่าเพิ่นว่าเอาแต่ตัวเด่นไปพี่น้องเอาแต่ตัวเด่น
มันสิเฮ็ดให้ เอฟ ซี อันนั้นนะ
เป๋
เสียโพดเอ
อ่า
ว่าให้มันดับดับตาเฮาล่ะไป
ค่ะ
อืม
ไปมัน เอฟ ซี เพิ่นบ่ต้องดับล่ะเพิ่นให้เพิ่นเลือกซื้อเอาโลด
เออ กล้องผม
เอาไว้ให้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าเบิ่งก็ได้
แม่น
กล้องผมมืดพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
โอ้บางหนึ่งผมก็ยังแปดสามก็ยังบอกกับแม่หมูอยู่เฮ็ดแล้วแล้ว
แม่นค่ะ
เออ
บ่เบิ่ง
มันดับเพิ่นว่า
บัดมาตัดได้เบิ่งถูกดับอีกต่างหาก
ค่ะ
อ่า
เห็นบ่
แม่นค่ะ
บ่มา <laughs> ดังก็ดังเนาะ
ดัง ดังคัก
เออ
โอ้
เนาะค่ะ ค่ะ
อืม
ผมเลยว่าอ้าวเด่นเด่นส้นดับคือแปดเข้ามานั่นก็เด่นส้นดับ
ค่ะ
โอ้เอาวันนี้เอา
อ่าเอาถ้าเส้นดิน
ได้มากสิแล้วครับเตรียมตัวลงทุนแล้วครับ
เส้นดินทำทามักมักคู่ใดทามักอ่ะ
ถ้าถ้าถ้ามักบนนี่ผมมักไอ้ มักไอ้แปดหนึ่งนี่ครับ
มักแปดหนึ่ง
ครับมักแปดหนึ่งกับไอ้กับแปดเจ็ด
ครับแปดหนึ่งกับแปดเจ็ด
ครับ สามคู่ให้สามคู่ซะไปนี่มักสามคู่นี่เรียงกัน แปดหนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็สี่สาม
แปดหนึ่งแปดเจ็ด สี่สาม
ครับ
ตัวที่มัก
ตัวที่มัก
สามคู่นี่
ครับแต่ว่าลาง ผมกันผมกับมักสามคู่กัน มีมักห้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสาม
ห้าศูนย์
อืม
ครับ
ตัวนี้ก็ครับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสาม
โอ้อันนี้ตัวที่มัก
ครับ
นะเอาพี่น้อง
พอ ผมเฮ็ดมาสูตรใหม่รู้สึกว่าเฮ็ดไปสามสี่งวด ลางรู้สึกว่าสิเดินดีอยู่
ค่ะ
งวดบางหนึ่งก็เข้าหาเก่าอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันหัวแต่เฮ็ดแล้วเลยเลยเลยเอามาขัดใส่กัน
ค่ะ
ลางวันนี้มันสิเด่นอยู่สองคู่นี่
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจังจ่ายให้เซียนดินสรุปให้นะครับจะคัดให้เหลือบนห้าคู่ ล่างห้าคู่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็คัดไว้ให้แล้วพี่น้องนี่ แต่ว่ารอไม่เพิ่นวงให้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเพิ่นคัดไว้ให้แล้วชุดบนชุดล่างอย่างละห้าคู่บ่าวเฒ่ากระติกกันเน้นไว้ให้แล้ว นะครับงวดที่แล้วนี่ครับผม
ตัวสีแดงนะครับ
ห้าเก้าตัววงนะครับ ตรงๆมาล่างงวดก้อนกะสามเจ็ดตรงๆ
สามเจ็ด อืมเขาลงราง
เออ มาล่างนะครับเอานี่ชุดเต็มพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากเห็นชุดเต็มนะครับ อ่างวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พี่น้องเด้อ นะครับผม เด่นบนวิ่งบน แปด กับ สี่ นะครับหลัก แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด แปด หลัก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด สี่ แปด หลัก แปด เพิ่นเน้นเน้นให้ แปด หนึ่ง กับ แปด เจ็ด นะครับหลัก สี่ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด นี่ครับ หาคู่คือเก่าตัวที่เพิ่นเด่น นะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นจังจะวงให้ นะครับเด่นล่างวิ่งล่าง ห้า กับ เก้า พี่น้องหลัก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด หลัก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด หลัก ห้า เน้นที่ ห้า ศูนย์ กับ ห้า แปด นะครับหลัก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด นะครับหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง หาศูนย์ห้าแปด
อืมเลขบ่าวเฒ่าคือเก่าหั่นล่ะ
นะครับ อ่า หรือตัว ชุดบนผู้ใดมักมาล่างก็หาลอตเตอรี่ไว้นะครับหาหยิบจับ
<laughs> เจ้าประจำเนาะ ครับ บ่บ่ไว้นำ
เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหาลอตเตอรี่ไว้ อ่า
อ่ามันโดดขึ้นโดดลง <laughs> บางหนึ่งอะเนาะ
หาเก้าบ่าวเฒ่ามาเลยเด้
มันสิจกมันสิจกมันสิจก
งวดนี้ก็จะหาศูนย์ศูนย์หาทนตัวเสียนดิน
แม่น
อ่า
ผมมักอยู่ตรงกันเลยงวดนี้ผมก็มักตัวนี้ล่ะมักคือกันกับบ่าวเฒ่าเลย
อ่า มัก มักเล่นวะ
แม่นตัวเน้นเลยเด้
อ่า
ตัวเน้นพร้อมนี้เน้นล่างพร้อมนี้
สั่งไว้แล้วละสั่งไว้แล้วงวดนี้เอาไว้อยู่หาศูนย์ศูนย์หาเอากลับไว้อยู่
นี่ล่ะ ศูนย์ติดศูนย์นี่สองตัวนี่ล่ะ
หาศูนย์กับเก้าศูนย์
แม่น
อ่า
จัดจัดเลย เอฟ ซี ก็ได้ล่าง
อ่า
หาหาลอตเตอรี่ไปครับ
ถ้าชุด นี่ครับ ชุดที่เซียนดินตัดให้แล้วแคปไว้ก็ได้นะครับผม บนห้าคู่ ล่างห้าคู่นี่ครับอันนี้เห็นชุดตัด ชุดตัดกับชุดเต็ม นะ
อืมมีชุดเต็มเนาะ
F อ่า
เดี๋ยวแต่ผู้มักครับ เอฟซี
อ่า
ก็ได้เรียก
แต่ เอฟ ซี กับคอมเมนต์มาหลายที่เซียนดิน ให้หลายคนว่าเออ
แม่นอยู่ครับผมกะไฮไลท์เรียเฮ็ดตามสูตรเนาะ
ตามสูตรพี่น้อง นะครับ
กะเลือกเอาละ เอฟ ซี เอ้ยมักจังไดก็ได้ผม
เออ
ผมจะเฮ็ดตัดตัวเดียวคือเพิ่นน่ะล่ะเฮ็ดหังบ่กล้าอยากเฮ็ด เฮาบ่แม่นถึงเซียนขนาดครับแค่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆบ่ถึงกับว่าเป็นเซียน
เออ เออ เออ
กล้าฟันธงครับปานนั้น
ขันหัวมันออกตัวไหนก็ให้ตัวเดียวไปเลยแล้วมันวะ
ครับผมมันสิถูกแต่โดนแล้ว
เออ เออ
ผมก็อยากให้เอฟซีถูกคือกัน
แต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นให้นะคะ
เออ
ครับแต่ผมก็มีตัวเน้นให้อยู่
ค่ะ
เออ
บนสองล่างสองก็
เออ
คันบ่ถูกใจก็เลือกเอาในอันนี่แหละครับ
อันนี้ชุดเต็ม
บน
ที่คำนวณไว้เนาะค่ะ
คำนวณไว้ครับแม่น
เอาแคปหน้าจอทำชมนะ นะครับถาเด่นล่างนี่ครับห้าศูนย์ห้าแปดและเก้าเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดนี่ครับ
เก้าแปด
อันนี้ให้
เก้าแปด
อ่าเก้าศูนย์ เก้าสามจะบอกเก้าเจ็ดสบละเพิ่นเน้นเก้าแปดได้พี่น้องได้
นี่ ครับ
นะครับผม
แต่ก็อยู่ในหาคู่เราล่ะครับมัก
อ่าในหาคู่บนห้าคู่ล่างห้าคู่ตัวที่เน้นให้
ครับ
นะครับท่านผู้ชม อ่า
เดี๋ยวแต่แต่เอฟซี
ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ
มัก
อืม
แต่ เอฟ ซี มักเนาะ
แล้วเอาโค้งสุดท้ายจังมาให้เส้นดิน
ครับ
สรุปให้
จังมาสรุปจังมาวงให้ไหม
วงให้ อ่า
ว่าวงวันนี้มันถีวงจังได
ครับ
มันถี เป้งคือเก่าวะ
<laughs>
ค่ะ
เอาขอบคุณครับเส้นดินครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะให้โชคให้